โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวรีวิว คนถามมาเยอะนะคะ เรื่องสแตนด์โน้ต สแตนด์โน้ตคืออะไร ก็คือไว้สำหรับวางชีทเพลง หนังสือเพลงต่างๆนานาของเราเวลาเราเล่นดนตรีนะคะ ก็สะดวก อ่ะ เดี๋ยวให้จังกลางให้ดู อันนี้จริงๆมันมีกระเป๋าสามารถสะพายได้ด้วย แล้วก็อันนี้เราออกมาจากกระเป๋านะคะ การกลางก็ ดึงขึ้นมาก่อน ไม่ยากไม่ยาก อ่ะ เสร็จแล้วก็ดึงขาลงมา ปรับให้กลางข้างล่าง หมุนให้แน่น วัด หมุนด้านบนนะคะ ดึงคอออกมา ก็เอาความยาวความสูงตามระดับที่เราต้องการ ปึ๊บ ง่ายๆ แล้วพอพับเก็บนี้พกสะดวกสุดชีวิต ปึ๊บ นี่ เป็นไง จะยืนเล่นดนตรีก็ได้ หรือว่าจะนั่งเล่นก็สามารถที่จะย่อลงไป ว้าบ เจ๋งมากทีเดียว โอเค อันนี้เป็นสแตนนะคะ เรื่องราคาเดี๋ยวใส่รายละเอียดไว้ให้ที่หัวคลิปแล้วกันนะ เรื่องราคานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะราคาเนี่ยจะรวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส แล้วด้วย ก็ส่งไปให้ถึงบ้านได้เลย มีกระป๋องกระเป๋าเรียบร้อย โอเค คราวนี้ขออีกอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะคะ นอกจากสแตนด์โน้ต สิ่งที่คนถามตามมาก็คือขาตั้ง อันนี้เป็นขาตั้งกีตาร์นะคะ เดี๋ยวเรื่องขาตั้งอูคูเลเล่ เดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกที อันนี้เป็นขาตั้งกีตาร์ซึ่งแข็งแรงทนทานมาก พอถึงเวลาเราก็วางลงกับพื้นแล้วเอากีตาร์ตั้งได้เลย พับเก็บสะดวก วางไว้ตรงไหนก็ได้ของห้องเรา ง่ายมาก แล้วก็กางออกมา แน่นหนามาก คือเคยใช้สแตนมาเยอะมากแล้ว ปกติมันจะแบบกึกกักกึกกักนิดนึงอะ คราวนี้ตัวนี้แข็งแรงทนทานเรียบร้อย อ่ะ ก็แนะนำละกันวันนี้ก็มากับสแตนวางโน้ต แล้วก็เป็นสแตนตั้ง
ตอนเก็บ
ขาตั้งกีตาร์ อ่า ขาตั้งอูคูเลเล่เดี๋ยวเราว่ากันอีกที ส่วนสแตนโน้ตนี่มันใช้ได้หมดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเล่นเครื่องอะไรเนาะ ตอนเก็บก็ง่าย สะดวก อย่างที่บอกนะคะ ย้ำอีกทีเดี๋ยวเรื่องราคาและวิธีสั่งก็เดี๋ยวใส่ไว้ที่หัวคลิป แล้วก็รายละเอียดในคลิปนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ